รอมากว่า 4 ปีเมื่อเจอคดีพิงกี้ก่อนฉายอีก2คนที่ไม่โดนอะไร ณเดชน์-ญาญ่าล้างอาถรรพ์ลายกินรีอยู่จนถ่ายจบไม่คิดถอนตัวเหมือนคนอื่นลายกินรีเป็นละครชุดของไทยผลิตโดยบริษัทแอคอาร์ตเจเนเรชั่นจำกัด สร้างจากบทประพันธ์ของพงศกร หรือนายแพทย์พงศกรจินดาวัฒนะ นำแสดงโดยณเดชน์ คุกิมิยะ อุรัสยาสเปอร์บัน ก่อนหน้านี้แฟนคลับต่างพากันลุ้นมากว่าเมื่อไหร่ที่จะได้รับชม เพราะหลังจากที่ปล่อยภาพ fitting ไปเรียบร้อยแล้วนั้น กลับไร้วี่แวว ละคร on air เมื่อไหร่และจากวันนั้นจนถึงตอนนี้ผ่านเวลามานานนับปี และหลังจากที่แฟนๆรอคอยมานาน ข่าวดีล่าสุดก็ดูเหมือนว่าละครเรื่องนี้เตรียมลงฉายให้ได้รับชมกันแล้ว แต่ก็ต้องรออัปเดตอีกครั้งว่าจะเป็นช่วงเวลาไหน และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหมอพงศกรเจ้าของบทประพันธ์ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าถึงเวลาของออกหลวงอินทราชภักดีกับแม่หญิงพุดซ้อนเสียทีนะครับ เป็นการเดินทางที่ยาวนานมากๆ ขอบคุณณเดชน์และญาญ่า รวมถึงทีมงานทุกคนมากๆนะครับ ที่สู้ไม่ถอย ได้เห็นทุกคนวันนี้เหมือนเห็นตัวละครมีชีวิต แล้วเดินออกมาจากหนังสือ ฝากติดตามด้วยนะครับ อย่างไรก็ตาม ยังไม่ทันที่ละครเรื่องนี้จะเปิดกล้อง ก็เกิดเรื่องวุ่นๆขึ้นมากมาย เริ่มกันตั้งแต่คู่พระนางที่ตอนแรกวางไว้ที่ติ๊กเจษฎาพรผลดี กับญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บัน ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนตัวฝ่ายชายมาเป็นณเดชน์คุกิมิยะ โดยทางด้านของหนุ่มติ๊กเองก็ระบุว่าตนเองไม่ได้เป็นคนขอถอนตัว แต่เป็นผู้จัดเองที่เลือกจะเปลี่ยนตัวนักแสดง ซึ่งตนก็เข้าใจดี หลังข่าวการเปลี่ยนตัวพระเอกในช่วงเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2561 ทางด้านผู้กำกับของเรื่องอย่างอ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจง ซึ่งตอนนั้นกำลังกำกับละครเรื่องกงกรรมอยู่ ก็เกิดอาการเส้นเลือดในสมองตีบ จนวูบหมดสติคากองถ่าย ก่อนถูกพาตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน ถัดจากข่าวไม่สบายของผู้กำกับคนดัง มาปลายเดือนกันยายน พ.ศ. 2562 ก็เกิดข่าวช็อกขึ้นกับการจากไปของนักแสดงหนุ่มเหมภูพาทิตย์ นิตยารส โดยเรื่องที่ชวนช็อกเป็น2เท่าก็คือการเลือกจบชีวิตของเขานั้น มันไปคล้ายกับตัวละครเชี่ยวในลายกินรี ซึ่งเป็นละครเรื่องสุดท้ายในชีวิตที่เจ้าตัวเพิ่ง fitting มานั่นเอง เมื่อล่าสุดนักแสดงหญิงของเรื่องอย่างพิงกี้สาวิกาชยเดชที่มีข่าวว่าเจ้าตัวได้มารับบทเจ้าจอมกินรีแทนทางด้านของตั๊กบงกชนั้นได้ถูกศาลค้านประกันตัวเรื่องลูกโซ่จนเจ้าตัวถูกส่งตัวเข้าเรือนจำพร้อมแม่และพี่ชายกลายเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงอยู่ในตอนนี้